สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง SEE POND เอช ดี นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว เป็นแอมป์จิ๋วสั่งมาจากจีนนะครับผมเป็น แซด เค MT ยี่สิบสอง เป็น Audio หนึ่งจุดสอง ครับเป็นแยก sub ส่งมาจากจีนนะครับนี่ภาษาจีนเลยเป็นยังไงล่ะ ส่งมานานมากเวลาส่งประมาณ สิบเจ็ด วัน สั่งตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นี่อ่ะทีนี้ก็มาแกะพร้อมๆกันจริงๆผมแกะไปแล้วแหละแต่ว่าอันนี้จะให้ดูนี่กล่องมาเป็นอย่างนี้จากจีนเลยนะนี่ มีอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยมีแค่แค่นี้ เป็นตัวตัวถูกของ หนึ่งจุดสอง เลยแล้วกัน ก็จะเป็นเปิดมาอ่ามีชุดไขควง มีสายหัวต่อไฟแล้วก็มีปุ่ม volume เป็น โอเคเลยนะมีของแถมมาให้โอเคมีไขควงมาให้ มีเศษเอ่ออะไรเดี๋ยวให้ดู เศษเหมือนเครื่องขี้กลึงหรือเปล่าไม่จะเป็นพลาสติกไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นอ่าเป็นแผ่นปิด นี่เขาจะมีค่าบอกเลยนะว่า เก้า แอมป์ สี่ถึงแปด โอห์ม สิบห้าถึงหนึ่งร้อย วัตต์ เออมันจะมีบอกละเอียดอยู่นะ ไม่รู้ว่าตัวนี้มี Bluetooth หรือเปล่า โอ้ ไฟเป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ว่าที่ผมดูนะ คาปาที่มันให้มา มันเป็นแค่ ยี่สิบห้า โวลต์ ถ้าไฟกระชากก็อาจจะระเบิดได้ เดี๋ยวให้ดู นี่ ยี่สิบห้า โวลต์ เห็นหรือเปล่า ไม่เห็น แต่ว่าเป็น ยี่สิบห้า โวลต์นั่นแหละ ไม่ ไม่เห็น อ๋อ นี่ จะเป็น สี่พันเจ็ดร้อย น่าจะแรงกว่า ของ ตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว หน่อยหนึ่ง เพราะว่าคาปาตัวนั้นแค่ สามพันห้าร้อย ตัวนี้มัน สี่พันเจ็ดร้อย ก็แรงกว่า นี่ก็เป็นช่องสาย ปกติ อันนี้ Bluetooth หรือเปล่า ไม่รู้ว่าวงจร Bluetooth อะไรเป็นแบบไหน แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องประกอบกันก่อน จะลองประกอบดู ไม่รู้นะว่าประกอบยังไง ซื้อมาอันแรกเหมือนกัน เราจะวางไว้ก่อน อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะ เก็บของมา เคลียร์ก่อน อืม เราจะไม่เอาอุปกรณ์ที่เรามีนะ เราจะใช้แค่ของที่เขาให้มา ดูว่ามันประกอบได้เลยหรือเปล่า เราก็จะแกะกันเลย ปึ๊บ ไขควงอันดับแรก มาวางไว้ก่อน แผง เราจะแกะเลยปึ๊บ คลิปนี้ถ่ายหลังจาก รีวิวลำโพงแปดนิ้วนะ แต่ว่าลำโพงแปดนิ้วน่าจะลงทีหลังเพราะยังถ่ายไม่เสร็จ ฝั่งนี้ก็โล่งๆ เป็นแผ่นธรรมดา นี่มีสเปคบอก สเปคเงามาก ก็เดี๋ยวก็เป็นชื่อรุ่นเป็นอะไรนั่นแหละหนึ่งร้อยวัตต์เลยทีเดียว Bluetooth ห้าจุดศูนย์ อ่ะ มี Bluetooth เขียนบอกอยู่ มันเงามาก มันจะดูเรื่องไหมเนี่ย มี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ก็โอเค อันอื่นไม่รู้ช่างมัน เราเน้นใช้งานเราไม่เน้น อุ้ย ทำไมมันเงาเงาอ่ะ ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะ ได้มาในราคา สามร้อย กว่าบาท มันเงาจัด ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ เป็นที่ไฟด้วย โอเค ก็มี sub มี L มี R อันนี้เป็นไฟเลี้ยง นี่ก็เป็นช่อง เป็นช่อง volume อะไรปกติ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบกัน เราจะมั่วไปเลย ดูก่อนว่ามีอะไรมาให้บ้าง อ่ะ ผมเจอน็อตตัวนี้สีทอง หยิบมาดูก่อน เป็นน็อต น็อตแบบนี้ เราจะเทออกมาเลย ดูว่ามัน ถ้ามันหายหรือเปล่า อุ้ย ตัวนี้ทะลุออกมาเลยอะ อย่าหายก็พอ จากการสังเกตแล้ว น่าจะใส่ตัวนี้ก่อน อันนี้น็อตใส่มา น่าจะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยกันก่อน ใช่ไหม เนี่ย ตัวแท่งสีทองกับตัวน็อตสีทองเลย โอเค น่าจะใส่แบบนี้ มาโผล่มาพอดี แล้วน่าจะเอานี้หมุนไป ปึ๊บ อุ้ย น่าจะได้ น่าจะถูกแล้วล่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กที่สุดนะ เป็นตัวถูกสุด ผมได้มาในราคา สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง สั่งมาจากจีนนะ รอของนานมาก ครึ่งเดือน เกินครึ่งเดือนอีก เพราะว่าสั่งแต่เดือนที่แล้ววันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด เพิ่งจะมาส่ง แล้วก็ตามของยากมาก ไม่มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้น คือขึ้นใน Lazada แค่ว่าบรรจุ แต่ว่า โอ้โห ส่งนานมาก แล้วไม่มีความคืบหน้าอะไรบอกเลย ผมสั่งของตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสาม มาส่งแล้ว หลายอย่างมาก คือถือว่าส่งช้า ส่งช้ามาก ครึ่งเดือนอ่ะ บางคนที่รีบใช้นี่ก็คือไม่ทันบอกเลย แต่ว่าแล้วก็ประกอบไปบนไป นี่ โอ้ ตัวนี้ขันยาก ผมว่าประกอบง่ายนะ ซื้อมาอย่างนี้ประกอบเองก็น่าจะเป็นการลดต้นทุนของโรงงานได้เยอะ จากการที่เคยทำงานในโรงงานทำเกี่ยวกับแผ่นอะไรพวกนี้มาถึงสองโรงงานกันเลยทีเดียวเชียว ประกอบง่าย เพราะว่าการประกอบเล็กๆน้อยๆเงี้ยใช้ต้นทุนค่อนข้างจะสูง ใส่น็อตเข้าไป ปึ๊บ นิ้วกดไว้ นิ้วหนึ่ง แล้วก็เอาแท่งสีทองหมุนเข้าไป กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะ เป็นกล้องโทรศัพท์ vivo วี สิบเจ็ด โอเค เราจะได้ลักษณะนี้ ไม่มีเสาขึ้นมาหน่อยละ เดี๋ยวกดให้โฟกัสให้ หงุดหงิดมากเลยโทรศัพท์เครื่องนี้ แม่งไม่เคยโฟกัสอะไรสักอย่าง เออ โฟกัสไปแล้วแป๊บนึง ช่างมัน เราจะประกอบแผ่นตัวนี้ดีกว่า นี่ ปึ๊บ ตรงหรือเปล่า ตรงแค่ โอเค โอเค เราจะใส่น็อตกันไปก่อน เราจะประกอบของที่เขาให้มาก็โอเคแล้วนะ ผมก็ขอใส่น็อตลงไปในรูก่อนแล้วกัน น็อตตัวเล็กมาก ปึ๊บ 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 นี่ โอเค ง่าย นี่ไง อย่าเพิ่งขันแน่นนะ เดี๋ยวขยับ ผมให้ดู ปึ๊บ ก็เล็งๆเอาหน่อย อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ เฮ้ย เขาให้น็อตมาเกินวะเนี่ย เหมือนว่าเขาจะให้น็อตมาเกิน นี่เห็นไหม มีห้าตัวว่ะ เออ เขาให้น็อตมาเกินว่ะ หรือว่าต้องขันอะไร ไม่มีนะ อันนี้ด้านไหนก็ได้ปะ เดี๋ยวลองเทียบดู ไม่ใช่ ด้านนี้ โอเค เหมือนสเปค ตามนี้ จริงๆน็อตต้องขันทะแยงใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ได้สนใจมันไม่ใช่เครื่องยนต์ฝาสูบอะไรพวกนี้ที่จะต้องขันทะแยงอะไรขนาดนั้นไม่ได้ใช้ประแจปอนขันอะไรแค่ใช้ไขควงขันให้มันอยู่เฉยๆประกอบง่ายมาก รู้มันมีน็อตตรงอื่นที่ต้องขัน เพราะมันให้น็อตมาเกินตัวอ่ะ ก็ส่วนดอกลำโพงแปดนิ้วก็ ผมมีอยู่สองตู้ใช่ไหม ในคลิปต่อไปน่าจะได้เห็นผมมีอยู่สองตู้ ก็ตู้หนึ่งจะเป็นตู้แบนพาร์ทตู้หนึ่งจะเป็นตู้เปิดปกติ อันนี้เกินมาใช่ไหมน็อตตัวนี้ ก็ ใครที่ เขาให้น็อตมาไม่พอก็ทักมาบอกได้นะอยู่กับผมตัวหนึ่ง <laughs> แต่ไม่ใช่ เขาแถมให้ผมไง เป็นค่าส่งนานส่งช้า จริงๆมันตัวเล็กมากนะแอมตัวนี้ เป็นตัวเก่าหรือเปล่าเขามีตัวใหม่ออกมาแล้วนี่เป็นหลายร้อยวัตต์เลย แต่ตัวนี้ก็เกินพอละ สำหรับการใช้งานเล็กๆน้อยๆเปิดเพลง ใครที่จะเอาไปทำตู้ลำโพงแบบเล็กๆอ่ะ ผมว่าใช้ตัวนี้น่าจะ ตอบโจทย์ได้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะขอ การใส่วอลลุ่มผมก็จะปรับมาสุดเลยนะซ้ายสุด แล้วผมก็จะใส่ มันไม่มีให้ดูเลย ผมก็จะปรับมาซ้ายสุดก่อน ผมก็จะ ดูว่าประมาณไหนสวย ผมจะดูประมาณนี้ แล้วเปิดไปปุ๊บ มันได้เยอะไปลงมาอีก อืมประมาณนี้ไป เฮ้ยไม่โฟกัสเลยอะกล้องอะ ไม่โฟกัสเลยว่ะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส อ่ะประมาณนี้กัน กล้องไม่โฟกัสเลยเลยไม่เอาอะไรเลย โอเคประมาณนี้ได้นะ เดี๋ยวขอปรับหน่อย โอเคแล้ว ปรับมาปุ๊บ จริงๆผมไม่ได้ดูหรอกว่าปรับอะไรเท่าไหร่ถึงไหน ใส่ให้มันดูโอเคงั้นแหละ ขอเปิดไฟแล้วกันโอเค เออเปิดไฟเปิดไฟแล้วโฟกัสขึ้นเยอะ ผมจะใส่ให้มันเท่าๆกันแล้วกัน ประมาณนี้ กดเข้าไปกดเข้าไป โอเคนี่ ใส่ให้มันใกล้เคียงก็พอไม่ต้องเอาเป๊ะมากหรอก ใช้งานเอง เนี่ยเศษกึ่ง เศษพลาสติกนั่นแหละ โอเคใส่ไป เอาประมาณนี้ เอ้ยตัวนี้มันจะมีแก๊กด้วย ตัวนี้จะเป็น เปิดปิดหรือเปล่าน่าจะใช่ เปิดปิดก็ต้องปิดไว้ก่อน โอ้โหเปิดได้มากกว่าชาวบ้านอีกเอ้ย อ๋อ ถ้าเปิดมาตรงนี้ให้มันอยู่ข้างล่างเออมันจะโอเคกว่ามั้ง ให้มันอยู่ข้างล่างตรงอ่ะ เดี๋ยวผมแก้ก่อน ให้มันอยู่ข้างล่างตรงดีกว่าแลสวยกว่า นี่ล่างตรง อึ๊บ อึ๊บโอ้โหแน่นจัด นี่โอเค นี่โอเคไหม ตัวนี้ว่ะเห็นแล้วแม่งขัดตา อุ้ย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  ไหนปรับมา ล่างตรง ล่างตรงยังไม่ตรงว่ะ ล่างตรงไม่ได้อะ เมื่อกี้ก็โอเคแล้วล่ะโอเควันนี้ก็จะมาเทสเสียง test เสียงกันก็คืออันนี้ผมจะจูนไว้ยังยังไม่ได้จูนหรอกอันนี้ก็เพิ่งต่อเมื่อกี้แล้วก็ลองเปิด test เฉยๆตัวนี้อะแดปเตอร์ผมใช้เป็นตัวนี้ จะเป็น สิบเก้า โวลต์เป็นของโน้ตบุ๊ก สิบเก้า โวลต์นี่นี่แหละ สิบเก้าจุดสอง ประมาณนี้ นี่ผมจะใช้เป็นตู้นี้ ก็เคยจะกำลังจะรีวิวยังถ่ายคลิปรีวิวไม่เสร็จ นี่ ดอก จะใช้เป็นดอก sub แปดนิ้ว อันนี้เป็นห้านิ้ว อันนี้หกนิ้ว อันนี้สี่นิ้ว แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เอาออกไปเพราะว่า ตู้แบบเนี้ยมัน มันกระเพื่อมออกตรงเนี้ย ก็คือว่ามันเด้งตาม แล้วทำให้เสียงมันเพี้ยนมากเลย ผมก็เลยยัง อันนี้ก็เดี๋ยวผมออกมาปึ๊บ อ่ะ นี่เหมือนกันใช่ไหมจริงๆมันจะต้องเป็นเหมือนกัน แต่ฝั่งนี้จะเป็นตู้ bandpass จะเป็นตู้ฟาดก็คือทำฟาดไว้แล้วเอา port ออก ฝั่งนี้ก็ จะเป็นตู้เปิด เห็นไหมมี port แล้วผมจะลองปรับให้ฟัง ลองฟังกันดูนะ
Welcome to ซุปซิปซี่เน่
เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น ตู้นี้ จะเป็นตู้ bandpass จะลองเปลี่ยนเป็น bandpass ให้ฟังว่าเสียงแตกต่างกันยังไง ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบไปในตัวเลยก็แล้วกันสำหรับแอมป์ตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับตู้แบบไหน ผมก็ได้ต่อกับ bandpass ละนี่ ใช้เป็นเพลงเดิมนะ ก็จะเป็นตู้นี้จะมีห้องปิดเป็นห้องนี้ เป็น ถ้วยสลัดอะไรของแม่นั่นแหละผมมาทำ เปิด
Welcome to Remix.
ก็ขอเป็น จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับแอมป์ตัวนี้ แล้วก็ใครที่อยากให้รีวิวดอกลำโพงเต็มๆ ก็ รอดูเป็นน่าจะเป็นคลิปถัดไป แล้วก็ผมทำเซตนี้ไว้นี่ เป็นเซต เซตแอมป์ตัวนี้ อันนี้ผมก็ทำไว้นานแล้วล่ะอันนี้ก็หลุด จะเป็นต่อแอมป์กับ ปีตัวนี้เป็น บี เจ็ด แบนยี่ห้อเดียวกับดอกลำโพงทั้งสองข้างเลย ใครที่เคยดูรีวิวไปแล้วก็จะเห็นนะว่าเป็นยี่ห้อเดียวกัน เป็น ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ผมเรียก เอ็ม พี นั่นแหละก็ตามตรงนี้ นี่เป็น ใช้คู่กับ เป็นแอมจิ๋วตัวนี้สองตัว มีวัดโวลต์มีพัดลม ก็ที่ผมยังไม่รีวิวเพราะว่าตอนนี้ยังแก้ปัญหาเรื่องไฟไม่พอไม่ได้ ก็ต้องซื้อไงนี่ก็ต่อ ก็เป็นการรีวิวจะเป็นการบอกวิธีการต่อแล้วกัน ก็คือตัวนี้มันพังง่ายๆตัวนี้มันพัง แล้วว่าเสียงซับมันใช้ได้ก็เลยเอามาต่อ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดู ตัวนี้ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปเจ้าแอมป์จิ๋วตัวนี้ด้วยพลัง แรงจริงๆ สำหรับแอมป์ตัวแค่นี้ในอนาคตเราจะฝังเข้าไปในตู้นี้เลย เราจะใส่ดอกตรงนี้ หาดอกที่มัน เราจะหาวิธีแก้ไม่ให้ดอกมันกระเพื่อมแล้วเราก็จะเจาะช่องนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่โผล่ปรับออกมาแล้วมีสวิตช์ใส่ประมาณนี้ นี่ผมใส่แบบนี้เลย เอาแผ่นอะคริลิกมาใส่ปุ๊บเข้าไป จะมีไฟบอกสถานะ มีนู่นมีนี่ ให้ให้ครบเลยแหละ อาจจะมีช่องชาร์จแบตเป็น power bank ในตัว ก็จะอยากทำอยู่แต่ตอนนี้ยัง ยังไม่มีงบประมาณมากพอ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ถ้าคลิปไม่มีโฆษณาก็แสดงว่ายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ก็ ขอ สวัสดีครับ